พี่หลี่ พี่ดูเมียพี่พูดสิ เพิ่งแต่งงานมาไม่นาน เห็นแม่สามีตัวเองป่วยแท้ๆ ไม่คิดที่จะช่วย แม่คะ เรื่องที่หนูบอกแม่ว่ายังไงคะ
ดาลูก ลูกให้แม่ทำแบบเนี้ยแม่ว่ามันไม่ถูกต้องเลยไม่เอาดีกว่าแม่ไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ยแม่ ถ้าแม่ไม่ช่วยหนู แล้วใครจะช่วยหนูล่ะ ยังไงวันนี้ แม่จะอยากทำหรือไม่อยากทำแม่ก็ต้องทำแม่แสดงดีๆล่ะ แม่นอนไว้
แต่แม่ไม่อยากจะโกหกพี่ชายแกกับพี่สะใภ้แกลูก
โกหก แล้วถ้าแม่ไม่ช่วยหนู แล้วใครจะช่วยหนูล่ะคะ นี่เจ้าหนี้ก็โทรทวงหนูเช้าเย็นเช้าเย็นเลย ถ้าหนูไม่มีเงินก้อนนี้ไปคืนแล้วก็ บริษัทหนูต้องโดนยึดแน่ๆเลย แม่ก็ลองคิดเอาเองละกันนะ ว่าหนูกับคนนอกอย่างพี่สะใภ้ใครสำคัญกว่ากัน
แต่แม่ว่าลูกลองพูดคุยปรึกษาพี่เขาดีๆก่อนพี่เขาต้องช่วยหนูแน่ๆแม่ไม่อยากจะโกหกพี่เขาว่าแม่ป่วยอะลูก
โถแม่ ถ้าหนูคุยกับพี่หลี่กับพี่ฟางเขาตรงๆ เขาอาจจะให้หนูยืมก็จริง แต่หนูก็ต้องไปหาเงินมาใช้คืนพี่เขาอยู่ดี แต่ถ้าบอกว่าแม่ป่วย แม่ไม่สบาย ยังไงพี่หลี่กับพี่ฟางก็ต้องยอมเอาเงินก้อนนี้มาให้แม่ ถึงตอนนั้นหนูก็จะได้เอาไปใช้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าติดหนี้ใครและจะต้องใช้คืนเมื่อไหร่ เอาหน่ะแม่ แม่ทำตามที่หนูบอก แม่นอนเฉยๆนะ มีอะไรเดี๋ยวหนูคุยกับพี่หลีกับพี่ฟางเอง
แม่ครับ
มาถึงสักทีนะพี่
แม่เป็นยังไงบ้าง
โรคเก่าของแม่กำเริบน่ะ
2-3 วันก่อนอาการแม่ยังดีๆอยู่เลย แม่เป็นอะไรมากไหม แล้วหมอว่ายังไง
โถพี่ คนเราจะไม่สบายขึ้นมา ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกนะ เมื่อคืนน่ะ แม่ปวดท้องหนักมาก หนูก็เลยพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเจอก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่ ต้องผ่าตัดด่วน แล้วต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดอ่ะ500,000 บาท เงินเนี้ยก็ต้องขอกับพี่กับพี่ฟางแล้วแหละ ว่าแต่พี่สองคนมีเท่าไหร่อ่ะ
เงินเก็บของพวกพี่ก็พอมีอยู่บ้าง ตอนแรกพี่กับฟางจะเอาเงินก้อนนี้ไว้ซื้อรถใช้สักคันหนึ่ง เวลาเดินทางไปไหนมาไหนจะได้สะดวก งั้นเอาอย่างนี้ น้องดาเอาเงิน300,000เนี่ยรักษาแม่ก่อน ยังไงแม่ก็สำคัญที่สุด
แต่เงินแค่300,000มันไม่พอนะพี่ ค่าผ่าตัด ค่ารักษาพยาบาลของแม่อะทั้งหมด500,000เลยนะ ขาดอีกตั้ง200,000 พี่ฟาง ถ้าฉันจำไม่ผิด ตอนที่พี่ฟางแต่งงานกับพี่หลี่ พ่อแม่พี่ได้ให้เงินก้อนหนึ่งกับพี่ไว้ใช่ไหม เอามาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่ก่อนได้ไหม ไหนๆพี่ก็แต่งงานมาบ้านหลังนี้แล้ว พี่ก็เป็นลูกสะใภ้คนหนึ่งก็เหมือนลูกสาวแท้ๆของแม่อีกคน ถ้ามีเงินก้อนนี้ก็น่าจะพอกับค่ารักษาพยาบาลของแม่ พี่คิดว่าไงอะ
ดา ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากเอาเงินก้อนนี้ออกมาเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่หรอกนะ แต่พี่กับพี่หลี่ก็เพิ่งแต่งงานกัน เราสองคนก็เพิ่งซื้อบ้าน เงินทั้งหมดของพี่หลี่ก็มาเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่หมดแล้ว ส่วนเงินก้อนนี้พี่ก็ต้องเอามาเป็นค่าผ่อนบ้านในทุกๆเดือน และอีกอย่าง พี่ก็เพิ่งมาเชียงใหม่ ยังไม่มีงาน ยังไม่มีรายได้ ก็มีแต่พี่หลี่คนเดียวที่ต้องทำงานหารายได้เพื่อครอบครัว พี่เลยเอาออกมาได้แค่100,000ที่เหลือ ดาลองหาวิธีดูได้ไหม แต่ถ้าจะให้พี่เอาออกมาให้หมดอ่ะ มันไม่ได้หรอกนะ เพราะพี่กับพี่หลี่ก็มีค่าใช้จ่ายอีกตั้งมากมาย
พี่หลี่ พี่ดูเมียพี่พูดสิ เพิ่งแต่งงานมาไม่นาน เห็นแม่สามีตัวเองป่วยแท้ๆ ไม่คิดที่จะช่วย พี่ฟางที่พี่พูดแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าพี่ไม่อยากช่วยใช่ไหม พี่เสียดายเงินใช่ไหม พี่ถึงได้พูดแบบเนี้ย
ดา พี่กับพี่ฟาง ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ช่วยค่ารักษาแม่นี่ เงินเก็บของพวกพี่ พี่ก็มาใช้รักษาแม่ ครั้งนี้ก็400,000แล้วนะ ส่วนเงินเก็บของฟาง ฟางก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่จะต้องใช้ ไหนจะค่าผ่อนบ้านทุกๆเดือนอีก ตอนที่น้องแต่งงาน พี่จำได้ว่าแม่เอาเงินให้แก300,000นี่ แกเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ก่อนได้ไหม พี่ว่าน่าจะพอค่ารักษาแม่นะ
ฉันไม่มีเงินหรอกนะพี่ แม่ใช้เงินพี่ฟางหน่อย จะเป็นอะไรไป อีกอย่าง พี่ฟางก็แต่งงานมาบ้านเราแล้ว ไม่ใช่คนนอกสักหน่อย เงินของพี่ฟาง ก็เหมือนเงินของบ้านเรานั่นแหละ เอ๊ะ พี่หลี่ ฉันนี่ไม่เข้าใจพี่เลย พี่เป็นถึงหัวหน้าครอบครัวแท้ๆ แต่กลับกลัวเมีย เรื่องแค่นี้ตัดสินใจเองไม่ได้ พูดถึงไหนอายถึงนั่น เป็นผู้ชายซะเปล่า
ดา เงินก้อนนั้นน่ะ เป็นเงินที่พ่อแม่ฟางเขาให้ฟาง มันเป็นเงินที่เขาหามาให้ทั้งชีวิต ที่เขาเอาให้ฟางอ่ะ ก็เพราะว่าเขากลัวลูกสาวเขาแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านพี่ ลูกสาวของเขาจะลำบาก มันไม่ใช่เงินของบ้านเรา เราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเงินนั้น พี่ไม่อยากไปก้าวก่ายฟาง ฟางจะใช้อะไรไม่ใช้อะไร มันก็สิทธิ์ของเขา ถ้าเขาให้เราเราก็ควรขอบคุณ แต่ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่ควรไปตำหนิเขา ตอนนี้พี่มีอยู่300,000และของฟางอีก100,000เป็น400,000น้องเอาเงินนี้ไปใช้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือพี่หามาให้เพิ่ม
พอเหอะ ไม่ต้องหาวิธีอะไรทั้งนั้น ลี แม่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นหรอก
แม่
จริงๆแล้วแม่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรหรอก ที่แม่ต้องทำแบบนี้ก็เป็นเพราะดามันให้แม่โกหกลูกทั้งสองคน ตอนเนี้ย บริษัทของดากำลังมีปัญหา ดาไม่รู้จะหาวิธีไหนหาเงินก้อนหนึ่ง มาช่วยเหลือ เพื่อให้บริษัทผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ที่ดาใช้วิธีให้แม่มาโกหกพวกลูกทั้งสองคน เพราะว่าน้องมันรู้ดี ว่าลูกสองคนเป็นคนดี เป็นคนกตัญญูรู้คุณต้องเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ลูกสองคนเห็นแม่นอนป่วยแบบนี้ แล้วลูกจะไม่สนใจแม่ แต่ตอนเนี้ย แม่ทนไม่ได้ แม่ทนความเห็นแก่ตัวของน้องแกไม่ไหวแล้ว ดา ทำไมลูกเป็นคนเห็นแก่ตัวได้มากขนาดนี้
ดา เราสองคนก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มีอะไรทำไมไม่คุยกับพี่ตรงๆ ทำไมต้องโกหกพี่ด้วยว่าแม่ป่วย รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงแม่มากแค่ไหน ดา เธอทำให้พี่ผิดหวังมากเลยนะ พี่ไม่คิดเลยว่าน้องสาวแท้ๆของพี่จะทำกับพี่ได้ขนาดนี้
ดา เธอเรียกฉันว่าพี่สะใภ้แล้ว ฉันก็ถือว่าเธอเป็นน้องสาวแท้ๆของฉันคนหนึ่งแล้ว ทำไมเธอต้องทำเหมือนพี่เป็นคนนอก หรือเป็นศัตรูกับเธอด้วยล่ะ ทุกความสัมพันธ์ อย่าเริ่มต้นด้วยการโกหกหรือการปิดบัง เพราะการโกหกคือการทำลายความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะ
ใช่ ดา เราเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะ มีอะไรเราก็พร้อมช่วยเหลือกันไม่ใช่เหรอ น้องไม่ควรเอาความใจดีและความไว้ใจของพี่มาโกหกพี่แบบนี้ พี่เสียใจนะ พี่จะบอกอะไรให้ ไม่มีใครที่ไหนสามารถโกหกไปได้ตลอดหรอก ถ้าวันใดวันหนึ่งความจริงปรากฏขึ้นมา น้องอาจจะไม่ได้รับความไว้ใจและความช่วยเหลือจากใครได้อีกเลยนะ